สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้ซีรีส์นี้ครูก๊อบจะทำเป็นติวสอบกลางภาคเรื่องตรรกศาสตร์ม.4 นะครับ จะมีโจทย์จำนวนทั้งหมด 15 ข้อนะครับครูก๊อบจะแบ่งออกเป็น 1 วิดีโอ 1 ข้อให้น้องๆกระโดดข้ามเพื่อเลือกดูได้นะครับ ก็ลองเข้ามาเรียนรู้แล้วก็ทบทวนไปด้วยในตัว แต่ว่าคนที่จะเรียนซีรีส์นี้นะครับ ขอให้มีพื้นฐานมาก่อน คือทบทวนเนื้อหามาก่อนนะฮะทวนเนื้อหาว่ามันมีหัวข้ออะไรบ้างในเรื่องตรรกศาสตร์นะครับ ที่ครูก๊อบต้องบอกว่าม.4 เพราะว่าเดี๋ยวนี้ตรรกศาสตร์มันมีในม.ต้นด้วยบางโรงเรียนบางเนื้อหานะครับเขาก็มีการแบ่ง ตารางค่าความจริงไปสอนในม.ต้นแล้วเนอะม.4 ก็ต้องพยายามแล้วนะครับน้องๆก็เริ่มเรียนเหมือนเราแล้วนะ อ่ะทีนี้ใครพร้อมแล้วมีเอกสารแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันในหัวข้อนะครับ คลิปนี้ครูก๊อบจะพูดข้อที่ 1 ก่อนนะ ไปดูกันครับ เรื่องตรรกศาสตร์นะครับ ในหัวข้อที่1เนี่ยมันมักจะเป็นเรื่องของความเป็นประพจน์ ใช่ไหมการดูประโยคใดๆว่าอันนี้เป็นประพจน์หรือไม่เป็นประพจน์นะครับ อย่างเช่นข้อ1เนี่ยนะครับเขาบอกว่าพิจารณาข้อความต่อไปนี้นะถามว่ากขคงนะครับ แล้วก็ถามว่าข้อความที่กำหนดเนี่ยเป็นประพจน์กี่ข้อความ เพราะฉะนั้นพอเขาเริ่มข้อ1ปั๊บความรู้มันก็จะต้องกลับมาเริ่มต้นตั้งแต่แรกใหม่ ใครที่ลืมไปแล้วก็ต้องทบทวนก่อนไปสอบนะครับ มาทวนกันนิดนึง ประพจน์คืออะไรครับน้องๆ ประพจน์นะอันนี้ครูก๊อบก็จะเล่าแบบย่อๆเนอะถือว่าหลายๆคนต้องมีพื้นฐานก่อนจะมาเรียนตัวติวสอบตัวนี้นะ ประพจน์เนี่ยมันจะอยู่ในรูปของประโยคบอกเล่า นะครับ มันจะไม่ใช่ประโยคคำถามนะ มันจะไม่ใช่ประโยคขอร้องใดๆทั้งสิ้น มันจะต้องเป็นประโยคบอกเล่านะครับ ที่พูดออกมานะครับ แต่ว่าจุดเด่นของความเป็นประพจน์คือเมื่อบอกเล่าแล้วมันจะต้องสามารถตัดสินได้ว่าผลของการพูดนั้นมีค่าเป็นจริงหรือมีค่าเป็นเท็จ นะครับ ไม่ว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จเขาเรียก2อย่างนี้ว่าค่าความจริงโอเคไหม คือประพจน์เนี่ยมันจะเป็นประโยคที่พูดออกมา เช่น อาจจะบอกว่าครูก๊อบสูง 185 เซน นี่เป็นประโยคบอกเล่าเห็นไหมไม่ใช่คำถาม แต่มันสามารถที่จะบอกได้ว่าจริงหรือเท็จ ก็คือครูก๊อบสูง185 เซนเนี่ยจริงไหมใช่ไหม แต่ลักษณะของประโยคที่ ไม่เป็นอย่างเงี้ย เช่นอะไรบ้างฮะ เช่นประโยคคำถาม นะ ประโยคคำถาม ประโยคขอร้อง ประโยคอะไรที่น้องๆอ่านแล้วรู้สึกว่ามันเป็นคำสั่ง อย่างนี้นะหรือเป็นคำอุทานนะครับเยอะแยะเลยนะครับเยอะแยะเลยประโยคเหล่านี้มันจะไม่เป็นประพจน์เพราะว่ามันบอกค่าความจริงไม่ได้ยังมีประโยคอีกหลายประเภทนะครับอีกหลายประเภทที่อาจจะไม่เป็นประพจน์โอเคไหมเพราะฉะนั้นแยกให้ดีว่าสิ่งที่เขาพูดหรือประโยคที่เขาพูดถึงเนี่ยมันบอกจริงบอกเท็จได้ไหมแค่นั้นโอเคนะครับทวนเนื้อหาแล้วนะ มาดูกันครับ ข้อกอไก่นะครับเขาบอกว่าข้าวเปลือกเมื่อสีแล้วเป็นข้าวสารและรำอย่างแรกเลยคือเป็นประโยคบอกเล่าไหม เป็นประโยคบอกเล่านะครับซึ่งสามารถระบุความเป็นจริงได้ไหมสามารถบอกได้ไหมว่าจริงหรือเท็จ ไม่ต้องคิดว่าจริงหรือเท็จ แต่ครูก๊อบถามว่ามันสามารถที่จะตัดสินได้หรือไม่ว่าจริงหรือเท็จตอบว่า ตัดสินได้ ใช่ไหมครับว่ามันสีออกมาแล้วมันเป็นข้าวสารและรำหรือมันเป็นข้าวสารอย่างเดียวหรือมันเป็นรำอย่างเดียวหรือเป็นทั้งข้าวสารและเป็นรำมันตัดสินได้ว่าจริงหรือเท็จเพราะฉะนั้นข้อกอไก่เนี่ยถือว่าเป็นประพจน์นะครับน้องๆอันนี้ถือว่าเป็นประพจน์ มาดูข้อขอไข่บ้างนะครับข้อขอไข่เนี่ยเขาถามว่าสัตว์ทั้งหลายจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด มันใช่บอกเล่าไหม นะฮะแล้วมันบอกค่าความจริงได้ไหม นะพอครูก็เห็นว่าเป็นสุขเป็นสุขเถิดเนี่ยมันออกแนวเป็นประโยคขอร้องซะมากกว่าหรืออธิษฐานอะไรพวกนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันจะบอกค่าความจริงไม่ได้อย่างเช่นคำอธิษฐานอาจจะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงไม่รู้นะครับบอกไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ถือว่าไม่เป็นประพจน์ข้อความในข้อขอไข่ไม่เป็นประพจน์นะครับออกไปในทางของประโยคขอร้องมากกว่าที่จะเป็นบอกเล่า ผ่านไปนะ ต่อมา ข้อคอควายนะครับข้อคอควายฝนตกเขาจึงเปียกข้อนี้มันมีความพิเศษ มันมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือมันมีคำว่าเขาครับน้องๆมันมีคำว่าเขา ในภาษาไทยเนี่ยถ้ามันมีคำใดๆที่เป็นสรรพนาม สรรพนามคืออะไรอีก <laughs> สรรพนามคือการ ไม่ได้เจาะจงว่าเป็น สิ่งใดสิ่งหนึ่งแต่ใช้ระบุเป็นกลุ่มเป็นประเภทเช่น นะฮะเขาเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงใครคนใดคนหนึ่งเขานี่ใช่ครูก๊อบไหมไม่รู้เขานี่ใช่ตัวน้องๆไหมไม่รู้เขาใช่ผู้ปกครองคนไหนไหมไม่รู้เพราะฉะนั้นคำว่าเขาเนี่ยถ้าอยู่ในสมการคณิตศาสตร์ มันเปรียบเสมือนเป็นตัว x ครับน้องๆมันเปรียบเป็นเสมือนตัวไม่ทราบค่าเป็นตัวแปร ประโยคที่เป็นลักษณะนี้มีสรรพนามเข้าไปผสม จะไม่เป็นประพจน์ จำไว้นะ ประโยคลักษณะนี้จะไม่เป็นประพจน์ นะ แต่ที่ครูก็บอกว่ามันมีความพิเศษเพราะว่าประโยคลักษณะนี้เขาเรียกว่าเป็นประโยคเปิด คุ้นๆไหม ใครที่เรียนตรรกศาสตร์มารอบหนึ่งแล้วจะเคยได้ยินคำนี้ประโยคเปิด ประโยคเปิดมันหมายถึงประโยคที่มีตัวแปร และเราสามารถที่จะทดสอบโดยการกำหนดค่าตัวแปรลงไปบางค่า และมันจะกลายเป็นประพจน์ได้ เช่นอะไร ถ้าเป็นในทางคณิตศาสตร์ เช่น x เท่ากับ 5 น้องๆสังเกตนะ x เท่ากับ 5 ครูก๊อบถาม เป็นจริงหรือเป็นเท็จ รู้ไหมว่าประโยคนี้เป็นจริงหรือเป็นเท็จ สมการนี้จริงหรือเท็จ x เท่ากับ 5 จริงหรือเปล่า x เท่ากับ 5 จริงหรือเปล่า ไม่รู้ เพราะอะไร เพราะมันมีตัวไม่ทราบค่านะครับ มันมีตัวไม่ทราบค่า อย่างนี้เราจึงระบุไม่ได้ว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จ ถูกไหมฮะ ลักษณะนี้เขาเรียกว่าเป็นประโยคเปิด โอเคไหม แบบนี้เรียกว่าเป็นประโยคเปิด แต่ถ้าสมมุติว่าครูก๊อบทดสอบแทนค่าลงไป เช่นครูก๊อบแทน x ด้วย 1 1 เท่ากับ 5 นะครับ อ่ะ สมการอันที่2เนี่ย เป็นประพจน์หรือไม่ คำตอบคืออันนี้เป็นประพจน์แล้ว เพราะอะไร เพราะมันสามารถบอกได้ว่าประโยคนี้มีค่าออกมาเป็นเท็จ ถูกไหม มันเป็นเท็จ อย่างเงี้ยเราระบุได้ ตอนแรกเนี่ยระบุไม่ได้ เขาเรียกว่าประโยคเปิด แต่ถ้าเราลองแทนค่าตัวแปรด้วยเลขคงที่สักเลขหนึ่ง ก็จะกลายเป็นประพจน์ได้ เพราะฉะนั้นประโยคก่อนที่จะเป็นประพจน์ลักษณะนี้เขาเรียกว่าประโยคเปิด แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ข้อคอควายเราก็ถูกตัดสินว่าไม่ใช่ประพจน์ โอเคไหมครับ พอเข้าใจนะ ประพจน์กับประโยคเปิดไม่เหมือนกันนะครับ ต่อมาข้ององูนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่าน มันมีค่าออกมาเป็นจริงเป็นเท็จได้ไหม จะไปซักเขาเหรอว่ายินดีจริงหรือเปล่า มันไม่ใช่ใช่ไหม แน่ใจนะว่ายินดีอันนั้นไม่ได้ละถูกไหมฮะ มันไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จ ฉะนั้นคำว่ายินดีต้อนรับทุกท่านประโยคเชื้อเชิญอะไรประมาณเนี้ย ก็ถือว่าไม่เป็นประพจน์นะครับ โอเคนะ ดังนั้นในข้อนี้คำตอบคือช้อยไหนฮะ ถามว่ามีประพจน์กี่ข้อความ คำตอบคือมี 1 ข้อความก็ตอบช้อยที่ 1 โอเค อันเนี้ยครูก็พยายามจะอธิบายเพราะอะไรฮะ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่การทำโจทย์ได้นะครับ น้องๆน้องๆต้องมีความรู้ในการเอาไปสอบด้วยนะ ก็เลยต้องอธิบายให้กว้างนิดนึงว่าประพจน์มันเป็นยังไง ถ้าไม่ใช่ประพจน์มันจะมีประโยคเปิดอยู่ด้วย ประโยคเปิดเนี่ยคล้ายประพจน์มากนะ แต่จุดสังเกตของประโยคเปิดคือมันจะมีตัวไม่ทราบค่า เช่นเขา หรือคำว่า แมว แมวเนี่ยไม่ได้ระบุว่าเป็นแมวตัวไหน นะครับ จะระบุเป็นปลาก็ไม่รู้ว่าปลาตัวไหนอะไรยังไง บางทีมันเป็นแค่สรรพนามกว้างๆ มันจะยังไม่เป็นประพจน์ โอเคไหม นะครับ เท่านี้นะ อันนี้ก็คือข้อที่1นะครับ ข้อที่1สามารถที่จะระบุได้ว่าอะไรเป็นประพจน์ แบบไหนไม่เป็นประพจน์ โอเค ก็ลองทำความเข้าใจแล้วก็ไปดูข้อที่ 2 กันต่อนะครับ หรือจะพักก่อนก็ได้โอเคสำหรับข้อที่ 1 จบแล้วครับ